อ่ะโดเรมอนเอาเล่นเดี๋ยวได้ตัว อ่ะอย่างนี้ไออุ่นมันมือซ้ายมันจะเป็นเสียงแชปใช่ปะ ลองเล่นดูสิซีโดเล ซีอ่ะซีโดเล แชปก่อนแชป อีกโน้ตอีกโน้ต ซีโดสองตัว ซีโดกดเลแชปมาก่อนแชปแชปมาก่อนนะแชปมีอย่างนี้ต้องใหม่ แชปมีพร้อมเล แค่แยกนิ้วอย่างนี้ซีโดเล มีเลเอาเล่นดูสิลูก ตามไปซ้อมมือก่อนก็ได้ลูกนั่งซ้อมมือก่อนเอาใหม่อ่ะ ซีโดเล แชปก่อนแชปมีแชปพร้อมเล อ่ะเปลี่ยนเป็นนิ้วชี้เลื่อนขึ้นหนึ่งช่องเลไม่เลเหมือนเดิมอ้าวเล แชปมาก่อนแชปมีพร้อมซีเปลี่ยนเป็นเลนิ้วโป้งเริ่มซอนนิ้วกลางถึงยัง เลซอน ซอนซีอ้าวเลสามสี่ เล แชปก่อนหนึ่งครั้งแชปเลยาวๆเล แชปพร้อมซอนเอาใหม่เอาใหม่เลไหม เล แชปพร้อมซอนซีกับตึงแชปแชป นี่เพลงอะไรลูก เพลง Waltz หยุดฟา sharp โดเล ซีเราเลื่อนขึ้นไปหนึ่งช่องซีนิ้วนาง ซีลาลาอ้าว แชปอย่างนี้เหมือนกันซี แชปลาลาเอาเล่นเหมือนเดิม ซี แชปลาลาเอาอย่าเผลอนิ้วก้อยนะซี ลาลาเอาลองเล่นดูซิลูก ไม่เป็นไรเอาใหม่ แชปลาลา ตอนนี้ไม่เอา เอาใหม่เอาใหม่อ่ะซีไหมซี ซีไหมค่ะซี ซีด้วยกดซีด้วย ซี แชปลา แชป ลาพร้อมกัน ลาลาอย่างนี้เอาใหม่ ลาลาสองครั้งลาลาเอาซีลาลาไหม แชป แชปมาก่อนซี แชปลาลาเอาเล่นสิลูก ซีกด แชปมาก่อนแชปลาลาเนี่ยมันเผลอกดนิ้วก้อยไงครูแต่สุดท้ายครูไม่เอานิ้วก้อยเอาใหม่เอาให้ได้เอาซีลาลาไหมสามสี่ แชป ลา สาม อ้าวกลับมาซอซีเลซอนแชปลาซอนอ้าว ไม่ต้องเลื่อนนิ้วไม่ต้องเลื่อนนิ้วใช้ช้อนนิ้วซีเหมือนเดิม อ่ะ ซอนแชปลาซอนอ่ะแล้วก็ซอนกับซอน กดพร้อมกันเปลี่ยนเป็นซอนนิ้วกลาง อ่ะกด ซอนกับซอนซอนตัวเดียว ซอน ฟา sharp ฟา มีอ่าหมุนหมุนเลนิ้วกลางเอาใหม่อ่ะซอนฟามีใหม่นะคะอ่ะซอนนิ้วกลางก่อน อ่ะซอนกับซอนตัวเดียวกด ฟา กดเลยมีก่อนนิ้วโป้งก่อน อันนั้นยากเอาใหม่ลูกซอฟามีใหม่อย่างนี้ให้สุดนิ้วโป้งก่อน เอาใหม่เอากดซอนกับซอนซอนฟา มีแล้วหมุนนิ้วกลางมาเล่นเลเหมือนเดิมอ้าวตึงแชบแชบกับเลมิเลมา กดเลยตึงด้วยตึงด้วยเล แชบก่อนแชบมี เล เลเอาใหม่เลไม่เลใหม่อ่ะเลเลถูกแล้วเลนิ้วกลางถูกแล้วอ่ะเลกด เล แชบมี เล ลืมกดเลตรงนู้นเอาใหม่เลไม่เลไหม เล แชบมีเลเปลี่ยนเป็นนิ้วชี้เลื่อนขึ้นหนึ่งช่องเลไม่เลเหมือนเดิม เล แชบมีเลเปลี่ยนเป็นนิ้วโป้งเราซ่อนนิ้วกลางเอื้อม ซีด้วย เลแชบเลยาวๆเล แชบมาก่อนแชบพร้อมซ่อนแชบลาซอนอ่ะซียาวๆกับตึงแชบแชบ แชบ ฟา sharp เจอเลซีลาลากด ลาลาเลื่อนขึ้นด้วยอย่าลืมเลื่อนขึ้นนิ้วนาง อ่ะเขาบอกให้เป็นเลขสีเราเลื่อนนิ้วไปด้วยอ่ะ ซี แชบลาลาอ้าว ตา ซอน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 ตอนจบซอนซอนซอนอ่ะ ซอนซอนเอาใหม่ซอนแชบไม่พร้อมกันเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมซอนแชบยังไม่พร้อมนะซอนแชบซอนซอนอ่ะเล่นสิ ซอนซอนอ่ะใหม่อ่ะซอนกดด้วยกดด้วย ซอนซอนซอนเอาใหม่แยกนิ้วอ่ะทำให้ได้ ซอน ซอนซอน นี่ ซอนซอนซอนอ่ะลองเล่นดูสิอ่ะ แยกนิ้ว ซอนแชบซอนซอนอ่ะทำเองอ่ะรอบนี้ทำเอง ซอนซอนแล้วก็จบซอนกับซอนแช่ยาว สองหยุด
อ๋อคุณหมายอันนี้เป็นตึงแซ่บๆใช่ไหมเพลงนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อเขาไม่เขาเล่นไม่ได้ตึงแซ่บ
ตึงแชบแชบ เป็นเล่นเมื่อกี้เขาเล่น